สานพลังร่วมกับกลุ่มปตท เปิดบ้านต้อนรับคนรุ่นใหม่หัวใจพัฒนาธุรกิจเพื่อสังคม ในงาน Open House โครงการสานพลัง X พี ที ที Group Young Socialpreneur Hackathon ร่วมเปิดมุมมองพร้อมรับแรงบันดาลใจการทำธุรกิจเพื่อสังคม พร้อมชวนปล่อยไอเดียนวัตกรรมทางธุรกิจ โดยได้รับเกียรติจากดรบุรณินทร์รัตนสมบัติ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจใหม่ และโครงสร้างพื้นฐานบริษัทปตทจำกัดมหาชน และนายวรพงษ์นาคฉัตรี ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริหารความยั่งยืนปตท ในฐานะประธานบริษัทสานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด ร่วมแสดงวิสัยทัศน์และเปิดมุมมองทิศทางของนวัตกรรมเพื่อสังคม
เรามีความตระหนักและก็ห่วงใยในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดว่าในเมื่อเรานำนวัตกรรมมาใช้กับภาคธุรกิจแล้วเนี่ยนวัตกรรมก็ยังสามารถที่ใช้ให้เป็นประโยชน์กับภาคสังคม และก็ภาคสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจัดงานเพื่อจะ รองรับหรือว่าเปิดรับไอเดียใหม่ๆนะครับจากน้องๆนิสิตนักศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะครับในการที่จะเสนอโครงการที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสังคมนะครับไอเดียดีๆเนี่ยถ้าได้นำไป implement ผมเชื่อว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะมีผลที่ เป็นตัวคูณมหาศาลนะครับเพราะเราเลยใช้คำว่าสานพลัง X ครับ
เมื่อทางน้องๆนวัตกรนะครับที่ได้เข้ามาให้ความแนวความคิดใหม่ๆก็สามารถสร้างเป็นโครงโครงการทางธุรกิจได้นะครับแล้วก็เราก็คิดว่า เราก็ต้องการให้มีการยกระดับนะครับทำให้ชุมชนนะครับที่มีความเป็นอยู่ได้ดีขึ้นนะครับก็คิดว่าโครงการนี้น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ
สำหรับผู้เข้าร่วมโครงการสานพลัง X พี ที ที Group Young Socialpreneur Hackathon ยังมีโอกาสเวิร์กช็อปการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคมในเชิงธุรกิจ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทในกลุ่มปตท และองค์กรพันธมิตรชั้นนำระดับประเทศ ร่วมกับ RISE มาเป็นที่ปรึกษาใกล้ชิดตลอดโครงการ ซึ่งหากได้รับคัดเลือกเป็น สี่ ทีมสุดท้าย จะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลและเงินทุนตั้งต้นในการร่วมกระบวนการทดสอบไอเดียธุรกิจ Proof of Concept พี โอ ซี กับบริษัทในกลุ่มปตท โครงการเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สนใจสามารถสมัครร่วมโครงการและติดตามข่าวสารกิจกรรมเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook พี ที ที News และ Facebook สานพลังวิสาหกิจเพื่อสังคม